เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซีพี จัดงาน ซีพี Innovation Exposition and Symposium 2025 ครับ สร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงาน ร่วมขับเคลื่อนและพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมครับ งาน ซีพี Innovation Exposition and Symposium 2025 จัดขึ้นเป็นประจำทุก 2 ปีนะครับ และปีนี้นับเป็นครั้งที่ 8 แล้ว ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะครับ ได้แก่ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการ นวัตกรรมกระบวนการ นวัตกรรมรูปแบบธุรกิจ และนวัตกรรมด้านความยั่งยืน โดยแต่ละผลงานถูกพัฒนาใน 2 ระดับก็คือ ระดับต้นแบบทดลอง และระดับขยายผลสู่การใช้งานจริง เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งการคิดค้น และศักยภาพในการต่อยอดเชิงพาณิชย์ และสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับ ในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับ การจัดนิทรรศการ ซีพี Innovation for Sustainability Center ที่เล่าถึงการพัฒนาองค์กรผ่านมุมมองนวัตกรรม กิจกรรมโชว์เคสนวัตกรรมกว่า 200 ผลงาน ที่พร้อมต่อยอดสู่การใช้งานจริง เวทีสำหรับนักวิชาการและนักวิจัยในเครือนำเสนอผลงานกว่า 100 ชิ้น ครอบคลุมทั้งสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ วิศวกรรม ดิจิทัล และความยั่งยืนนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กันยายนนี้นะครับ ที่ True Digital Park กรุงเทพมหานครครับ